เฮ้ย นี่มัน Xiaomi Pad Mini นะพี่แฟมกดได้แล้วเหรอ
แน่นอนโหของหาโคตรยากอะมู แต่ต้องบอกว่าพอหาได้แล้วอยากอวดมากครับ คือจอ แปดจุดแปด นิ้วใช่ไหม แล้วที่สำคัญเนี่ย ขนาดมันกระทัดรัดมากอะ แปดจุดแปด นิ้วไม่พอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์สายเกมเนี่ย โคตรเวอร์อะมู อีกอย่างหนึ่งนะ ที่คิดว่าน่าจะเดือดที่สุดในงบประมาณแบบการเป็น iPad mini killer คือชิปที่แรงมากๆ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย plus คะแนน AnTuTu นี่โคตรจะสูงมู เล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเดือดที่สำคัญแบตอึด เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ แล้วเสียงมูโคตรดีเดี๋ยวเปิดให้ดู
One, two, three, four, maybe.
โอ้โห
Got me looking so crazy.
เป็นไง คือจังหวะแรกก็ได้ยินแล้วว่าเสียงแม่งโคตรดีอ่ะ เออ คือลำโพง surround มากๆครับ มี Dolby Atmos ด้วยนะ และทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าใส่โค้ดใส่อะไรต่างๆเข้าไปลองไปกดเช็คที่ตะกร้าด้านล่างของ ZZT ได้นะครับ ราคาเนี่ย หนึ่งหมื่น นิดๆได้เห็นแน่ๆ แต่ถ้ากดได้ยังไง ใครกดได้ราคาไหนมาอวดกันหน่อย เพราะว่าผมเองก็พยายามกดมาหลายๆรุ่นมาลองเล่นเหมือนกัน <laughs> แต่เอาล่ะ น่าสนใจมากๆตัวเนี้ยไปลองดูกันได้นะทำรีวิวไปแล้วด้วยครับ โคตรดีอะหมู ไปกดดิ กดปะ
กด
เอ้ย กดได้ยัง
ยัง
<laughs> โคตรดี ไปตามกันได้ครับ